สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรากลับมาในเกม Identity 5 นั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Boss Gamer นะ ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลย โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในด่านโรงพยาบาลนั่นเองนะฮะ
ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้จีจี้ด้วยนะค่ะ ไม่นะ เงานั่น เงาป้าข้างบ้านนี่นะ อาการแทบไม่ดีแล้ว หนูขอหลบก่อนนะคะ หลบตรงนี้เลยนะคะ
ป้าข้างบ้านมาแล้ว
เด็กเวรนั่นมันหายไปไหนแล้วนะ จ้าเอ๋
เห็นได้ไง เห็นได้ไงก่อน เห็นได้ไง ตั้งไกล ป้าเจ๊แกเป็น CCTV ใช่ไหมเนะเห็นไกลจัดๆเลย
เรียกป้าว่า CCTV หมู่บ้านก็ได้นะนางหนู หนูขอโทษนะคะ อย่าตามหนูเลยนะคะ
โอ้โห เกือบ หนีละ ผมจูเกอิชาไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคน โอ้ไม่นะ สวยละ เหมือนว่าเขาจะค่อนข้างเล่นโอเคเลยนะเนี่ย มีหลอกลงหลอกล่อเอาโดนได้ไง ผมพับไม้ไม่ติด ฮัลโหล
หนูแค่กะจะมารักษารอยท่อดาดที่โรงพยาบาล มาเจอโรงพยาบาลบ้าซะงั้น เจอคนบ้าไล่ตีเนี่ย เจ๊หยุดนะ หยุดทำร้ายหนูนะค่ะ <laughs> สกอยสาวพราวเสน่ห์อย่างหนูรับไม่ได้จริงๆ
โอเค ข้ามไป ผมกลัวสักวันหนึ่งผมต้องพลาด ตอนนี้ผมโดนตีอีกครั้งหนึ่งผมก็ไปหวั่นเลยนะฮะ โหบิง โอ้โห ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงครับ
ไม่นะ
มีใครอยู่เพื่อนอยู่แถวนี้ไหม อยากสิงสู่
สกอยสาวพราวเสน่ห์เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ
เพื่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนน่าจะอยู่ตรงโดมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไป
มีใครอยู่ตรงนี้ไหม พี่สาว
หนูขอสิงหน่อย เดี๋ยวพับไม้ก่อน โอ้ ผมจะกดปุ่มสิงไปกดโดนปุ่มเกอิชา เกือบไปแล้วนะฮะ
เป็นไงล่ะเจ๊ฤทธิ์จตุคามน่ะ หนูห้อยมาตั้ง10 องค์แน่ พี่สาวช่วยด้วยนะคะ หนูจุกไม่ได้แล้วคะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าเพื่อนเขาเจ็บเราจะฉีกออกจากเพื่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ไล่เราต่อเนาะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการถ่วงเวลาเพื่อนนะครับ
ฉันเริ่มจำแกได้แล้วนะนางหนู แกใช่ไหมที่มาเกาะแกะลูกชายฉัน น้องถุงน่องน่ะ เอ๊ะ พี่สมถุงน่ะเหรอคะ หนูไม่ได้เกะกะก็แกะนะคะ พวกหนูแค่ไปงั้นๆกันนะคะ ตามสไตล์คนมีความรัก
มางงมาแง้นอะไร ลูกฉันเป็นคนดีไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก แกอย่ามาใส่ความลูกชายฉันนะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะคะ เพราะเรามั่นกันแล้ว เมื่อวานนี้เอง เป็นตุเป็นตะนางเด็กนี้ ได้อยู่แล้วค่ะคุณป้า พ่อหนูเต้นท่าลิงพาทัสได้
ใครไม่เก็ตมุกนะครับ พิมพ์ว่าลิงพาทัสนะฮะใน YouTube นะครับ <laughs> ก็จะเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง <laughs> เอาละครับ เรามาให้กำลังใจพี่สาวกันต่อดีกว่านะครับ พี่สาวกำลังแบบจุกมันๆเลยนะฮะตอนนี้ เราเป็นผู้ดูที่ดี เธอไม่ต้องห่วงนะแม่มดสาว เราห้อยจตุคามทั้ง10 องค์ เธอรอดแน่นอน เธอเห็นเกอิชาไหม เธอพุ่งว่าวตลอด นี่พอฤทธิ์จตุคามยังไงล่ะ
สาธุ99เลยคะ
เกอิชานี่จะแบบเอาเราให้ได้เลยนะเนี่ย
ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่นางเด็กน้อย
<laughs> เรียกหนูว่าสกอยสาวพราวเสน่ห์สิคะ นี่นามเต็มหนูนะ <laughs> โอ้โหกีชาแบบ ไอ้นี่สวยมากเลยอะเอฟเฟกต์เครื่องประดับอะ พับไม้ไปสิพี่สาวหนูไปก่อนนะคะเราตัดขาดกันตอนนี้เราได้ทำการปล่อยพี่สาวไปเผชิญชะตากรรมคนเดียวแล้วนะครับ <laughs> เราขอไปก่อนนะ <laughs> นี่มันเป็นการทำเพื่อชาติ เราต้องไปปั่นช่วยเพื่อนใช่มันดีมากๆเลยนะ โอเคหลุดแล้วนะครับ เหมือนเขาเอาแม่มดสาวต่อนะเดี๋ยวผมจะวับไปหาเพื่อนนะครับให้เพื่อนฮีนให้แล้วก็ปั่นช่วยเพื่อนนะ <laughs> สงสารพี่สาวอ่ะ พี่สาวแบบจุก จุกไปไหนละเหมือนว่าจะจุกอยู่ ตรงนู้นนะครับตรงฝั่งบ้านเล็กเนาะ เฮ้ยนี่ไงเจอละ เห็นเกอีชาแวบๆอยู่ตรงนู้น <laughs> ป่ะปั่นกันเถอะ ขอบคุณนะคะ สำหรับเรื่องราวดีๆที่คุณมอบให้หนูเมื่อกี้นี้
หนูรักพี่นะคะ แต่งงานกับหนูนะคะ
พี่ขอโทษด้วยนะไม่ได้นะครับผมพอดีว่าพี่มีแฟนอยู่แล้วเขาเป็นประธานบริษัทนะ
บ้าที่สุดเลยหนูอกหักหนูจะกลับไปหาพี่สมถุงแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาช่วยแม่มดสาวนะครับเหมือนเขาจุกอยู่เพียงลำพัง เงาเงาว่าเวนะฮะ รอหนูด้วยครับพี่สาว เราจะไม่ตัดขาดกันแล้วนะ
จริงๆนะจีจี้
โอ้โหไม่นะผมปิงโอ้มาปิงอะไรตอนนี้โอเคครับดีที่โดนผมนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาปิงอะไรตอนนี้ หยุดนะเจ๊อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ เดี๋ยวขอสิงเพื่อนแป๊บหนึ่ง ไปกัน let's go เจ๊แกยังวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ นี่ไง ถ้าเกียมตบนะครับ <laughs> เกมพุ่งติดตลอดเลยอะ โอเคครับเหมือนว่าจะเป็นเครื่องจุดนะเครื่องนี้ เดี๋ยวผมขอแยกจากเพื่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นไง
ฉันเจอแกแล้วนางหนูนางสก๊อยสาวพราวเสน่ห์ ฉันจะจัดการแกเอง
ผมกลัวพุ่งมาจังคือผมล้มผมว่าแต่ว่าเครื่องเตรียมแล้วนะโอเค พับไม้ไปหนึ่งทีครับ
หนูขอโทษนะคะที่ทำแบบนั้นไป
ถ้าฉันจับแกได้นะฉันจะเฆี่ยนแกให้ตายไปเลยใครจุดวะเนี่ยฮัลโหลใครเป็นคงทำใครเป็นคงจุก บ้าบอ ตายแน่เลย
แกโดนดีแน่นางหนู
ช่วยด้วยครับผมจุกไม่ได้แน่นอนแบบนี้ ฮัลโหลไม่นะตรงไหนจุกได้โอเคครับตรงนี้มีไม้ให้เล่นหนึ่งอัน เย้ เดี๋ยวนะ ถ้าผมออกจากห่างไม้นี่เขา พุ่งมาแน่นอนเลย เอาไม่นะเขาพุ่งมาผีเสื้อทีนี้มันพุ่งได้ พี่สาวตัดขาดโดดจริงๆสินะพี่สาวออกไปก่อนเพื่อนเลย <laughs> พี่สาวทำแบบนี้กับน้องสาวได้ไงนี่
แล้วแกก็อย่ามายุ่งกับลูกชายฉันอีกนะน้องถุงน่องน่ะ ไม่นะพี่ถุงน่องหนูรักเขา
<laughs> โอเค เพื่อนจะออกไหมวะเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนออกนะรอด3ก็โอเคละ ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันนะครับ เอาแล้วลักกี้กายไปไหนวะเนี่ย ลักกี้กายหายไปไหนวะ เอาอยู่นี่ มาตอนไหนวะเนี่ย ผมไม่เห็นเลย ผมจะหนีไปไกลๆแล้วกันนะครับ ผมจะไม่เดินไปทางเพื่อนนะ ผมกลัวเพื่อนโดนอ่ะ ผมจะวาร์ปกับเพื่อนได้ไหม ระยะหัวใจมันไกลมากเลยอ่ะ โห เกินไปนะเจ๊
มันไม่เป็นตามแผนที่หนูได้วางเอาไว้เลย
ผมกะจะวาร์ปเพื่อนอ่ะ แต่ว่าระยะหัวใจมันตามมาตลอดเลยอ่ะ แบบ มันไกลอยู่นะ แต่ว่าหัวใจไม่ลดลงสักที โถ่เว้ย ตายแน่ๆเลย
หยุดนะคะป้า หนูไม่อยากโดนตี ไม่นะ
เด็กอย่างแกมันต้องโดนตีให้เข็ด
เปียะเพี้ย
<laughs> ไม่โดน
เจ๊คะ จริงๆแล้วหนูไม่ใช่สกอยธรรมดานะ หนูเป็นสกอยอัปเกรด รับหนูได้ไหมคะ
สกอยฉันไม่รับหมดนั่นแหละ นี่ตีไปหนึ่งทีลงไป
งั้นเรียกหนูว่าสกอยโปรแม็กก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบดูมีสกุลรุนชาติหน่อย
โอเค ตายแล้วนะครับ
ไม่นะ จุดจบสกอยสาวพราวเสน่ห์อย่างเรา ต้องไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ย กระซิกกระซิก
โอเคครับ คลิปนี้ผมว่าผมพากได้น่าตีมากเลยนะเนี่ย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เวลาลงก็จะได้ดูคลิปก่อนใครเลย ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ กับสกอยสาวพราวเสน่ห์ของเรานั่นเองนะครับ ที่ตุยไปคนเดียว บ๊ายบายครับผม